สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก็มี FC ผู้รับชมในช่องผมนะครับนะถามมาหลายท่านนะอาจารย์ตอนนี้ซื้อได้ไหมทองคำควรซื้อไหมราคาจะเป็นอย่างไร ควรซื้อหรือยังตอนนี้กำลังจะซื้อแล้วนะจะซื้อดีไหมอย่างเงี้ยนะครับผมต้องบอกว่า เราต้องพิจารณานะครับนะผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับว่าหากเป็นผมในขณะนี้นะครับที่ยังไม่มีทองคำจะเข้าซื้อไหมและถ้ามีอยู่แล้ว 10-20% เนี่ยเราจะเข้าซื้อไหมนะครับ สภาวะนะปัจจุบันที่เราเห็นโอมิครอนนะซึ่งกำลังเป็นภัยคุกคามนะของโลกนะระลอกใหม่ ซึ่งเราจะเห็นต่างประเทศนะหลายประเทศนะครับมีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นนะจะมีข้อจำกัดการบินการเดินทางมากขึ้น ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เกิดตามมาก็คือมันจะไปทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจ นะต่างๆเนี่ยชะลอตัวลง ก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกนะที่ชะลอตัวลงด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะเหตุผลปัจจุบันกัน เพราะฉะนั้นเราต้องประเมินสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอมิครอนกำลังเข้ามานะมีโอกาสความเสี่ยงนะที่เป็นภัยคุกคามต่อเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้ นะรวมถึงถ้าเราไปดูประเทศนะที่เปิดเศรษฐกิจมาก่อนในไทยสหรัฐในยุโรปเงินเฟ้อสหรัฐก็พุ่งสูงขึ้นมาในรอบ39ปี นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้เห็นนะในรอบ39ปีที่เงินเฟ้อสูงขึ้นมาในระดับนี้นะครับ นะประกอบกับนะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะตลาดแรงงานนะภาคเศรษฐกิจจริงของสหรัฐเนี่ย ก็ยังไม่สามารถกลับฟื้นคืนมาในระดับเดิมนะก่อนการระบาดของโควิด -19 นะครับยังมีแกลบอยู่หลายล้านคน นะแรงงานบางส่วนนะครับก็ได้ลาออกจากตลาดแรงงานไปอย่างถาวรเลยนะ 4-5 ล้านคน เขาเรียกว่าเกิดสภาวะการที่เรียกว่า Great Resignation นะครับ นะก็กลายเป็นว่าตัวเลขนะครับอัตราการว่างงานจะลดต่ำลงแต่จริงๆแล้วคนออกจากตลาดแรงงานไปถึง 4-5 ล้านคนอย่างถาวร นะครับลักษณะแบบนี้ครับเป็นลักษณะภาวะที่ไม่ปกติธรรมดา นะทั้งภัยคุกคามจากโอมิครอนนะครับทั้งเรื่องของ ตลาดแรงงานแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อนะครับ มันจากเหตุผลต่างๆเหล่านี้ประกอบกันนะเรามองเห็นไหมครับนะว่า ในขณะนี้สถานการณ์เนี่ยมันไม่ปกติ นะมันมีสภาวะที่ยังไม่เหมือนเดิมนะก่อนที่เกิดโควิด -19 นะครับ นะแล้วถ้าเราพิจารณาต่อก็จะเห็นว่านะครับผู้รับผิดชอบนะในทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะครับก็เตรียมแผนละ นะเตรียมแผนที่รับมือนะครับกับสภาวะที่ไม่ปกติเนี่ย นะโดยการที่ จะเตรียมแผนนะที่จะลด QE นะลดการกระตุ้นนะทางนโยบายการเงินนะครับโดยการเร่งทำ taper นะก็คือการเร่งนะครับการเข้าไปลด คือธรรมดาเขาจะลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินตอนนี้ไปเร่งนะการ เข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินให้ลดน้อยลง เร็วขึ้นไปอีกนะครับหรือว่าเร่ง taper ให้เร็วขึ้น 2-3 เดือนนะแล้วก็เตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ ในปีหน้าเพิ่มขึ้นอีกจากที่คาดว่า2ครั้งกลายเป็น3ครั้ง แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานะไม่ได้แปลว่าทางธนาคารกลางสหรัฐจะทำอย่างนี้เป๊ะๆตามแผนปีหน้านะครับมันขึ้นอยู่สถานการณ์ นะในตอนขณะที่กำลังจะปรับเปลี่ยนนะครับเร่ง taper แล้วก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างไรนะมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอย่างไรนะเพราะมีโอกาสที่เขาจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเพราะตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกว่ากัปตันเครื่องบิน นะที่จะเตรียม landing เนี่ย ก็คือมีประธานนะเจอโรม พาวเวลซึ่งได้รับการแต่งตั้งกลับมาในสมัยที่2นะพร้อมกับรองประธานเฟดคนใหม่นะครับคุณเรลเบนนาร์ดนะซึ่งเข้ามาช่วย นะในการ landing นะในนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอยู่แน่นอนนะมันส่งผลไปถึงธนาคารกลางอื่นทั่วโลก ในสภาวะที่ผมพูดไปแล้วนะว่าเรื่องของโอมิครอน นะเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะการจ้างงานต่างๆเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในรอบหลายทศวรรษ มาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า landing นะก็เตรียมลงจอดนโยบายทางการเงินนะลดการเข้าไปสนับสนุน QE นะครับเร่ง taper เตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าอย่างที่บอกนะครับที่ประกาศไว้ในวันที่ 14-15 ธันวาคมอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะขึ้นสถานการณ์ว่าการ landing นั้นมันจะโอเคไหม เพราะฉะนั้นการลด QE เร่ง taper ก็เหมือนกับว่าเรา ลดความเร็วเครื่องบินลง นะเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยคือเรากำลังลดเพดานบินลงนะก็ต้องดูว่าลดลงอย่างรวดเร็วมากน้อยแค่ไหน การจอดจะเป็นแบบ smooth landing หรือเป็น hard landing นะพอมัน hard landing อาจจะ crash ได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกต้องจับตาดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดือนต่อเดือนนะในการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์นะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะครับ ผมบอกทุกท่านต้องมองหาทางออกไว้ด้วยนะหา exit คือทางออกไว้ด้วยนะกับการ landing นะ ก็ต้องหาเบลหาอะไรคาดนะหาทางออกนะประตูออกฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมในขณะนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาจากสภาวะต่างๆเนี่ยถ้ายังไม่มีทองคำอยู่เลยจะเข้าซื้อไหมก็ต้องบอกว่าเข้าซื้อ ถ้าว่าผมไม่มีอยู่เลยนะไอ้ที่ผม ยกตัวอย่างผมเพราะว่าผมเข้าใจเงื่อนไขตัวเองที่สุดไงเพราะว่าบางท่านที่ถามมาผมไม่เข้าใจเงื่อนไขทางการเงินของท่าน ท่านมีสินทรัพย์กระจายไว้ดีแล้วหรือยังมีสัดส่วนทองคำแล้วหรือยังนะครับ แล้วมีสภาพคล่องเงินสดเพียงพอไหมผมเลยยกตัวอย่างตัวเองเลยว่าถ้าเกิดตัวเองเนี่ยมองเห็นสถานการณ์สภาวะที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย นะถ้าผมยังไม่มีเลยทองคำเนี่ยจะเข้าซื้อไหมต้องบอกซื้อ ถ้าซื้อได้ 5 บาท 10 บาทเป็นทองแท่งก็ยิ่งดีถ้าเกิดซื้อไม่ได้ซื้อบาท 2 บาท 3 บาทนะเป็นสร้อยทองคำก็ยังดีนะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้เป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยยามที่ถ้าหากมันเกิดการ crash จริงๆนะหรือว่าลงแบบ hard landing เนี่ยก็ยังมีตัวที่พอให้เรานะที่จะจัดการกับความไม่แน่นอนนะครับความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินได้ เพราะฉะนั้นคำตอบแรกเลยคือนะถ้าหากเป็นผมในขณะนี้ที่ยังไม่มีทองคำจะเข้าซื้อไหมก็ซื้อฮะซื้อมากซื้อน้อยก็ซื้อบาท 2 บาท 3 บาทก็ซื้อนะครับ และถ้ามีอยู่แล้ว 10-20% ในสินทรัพย์ทั้งหมดที่ผมเคยพูดให้ฟังล่ะคือเตรียมตัวไว้ดีแล้วนะแล้วมีอยู่ 10-20% เนี่ยแล้วจะซื้อไหม นะคำถามต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน เราเป็นนักลงทุนแบบเก็งกำไรระยะสั้น นะซื้อเป็น weekly คือซื้อเป็นรายสัปดาห์เป็นอาทิตย์หรือเป็น monthly คือซื้อเป็นเดือนซื้อแล้วทำกำไร นะซื้อแล้วปล่อยขายทำกำไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาว ถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะเราซื้อไปเลยแล้วก็ ข้ามไปเลยปีหน้านะไปดูปลายปี 2022 เลยเราไม่สนใจนะไอ้เรื่องคาบเวลาการขึ้นลงของทองคำในระยะสั้นเดือน 2 เดือนอย่างเงี้ย เราไม่สนใจ เราไปติดตามในเหตุการณ์ใหญ่ๆเหตุการณ์ใหญ่ๆเช่น มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหญ่ๆนะอย่างที่ทำในช่วง 14-15 ธันวาคมอย่างเงี้ยนะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหญ่ๆ sentiment ใหญ่ๆเช่นมันมีตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งมาผิดปกติ เกิดตกอกตกใจนะเกิดความไม่แน่นอนสูงความไร้เสถียรภาพเช่นการเกิดการ crash อย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละครับถ้าเราเป็นนักลงทุนในระยะกลางระยะยาวเรามองที่เหตุการณ์ใหญ่ๆพอไม่ต้องไปตามเป็นรายสัปดาห์รายเดือนแต่ถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนประเภทเก็งระยะสั้นเราต้องตามตลอด นะครับนี่คือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังกันนะถ้าเกิดใครที่มีเก็บอยู่แล้ว 10-20% แล้วถามว่าแล้วเราควรจะเข้าซื้อไหมในขณะนี้นะครับ แล้วเราก็ควรจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนในระยะสั้น นะครับเราต้องมีความรู้เรื่องของคาบนะการขึ้นลงของทองคำ นะครับ ต่ำถึงต่ำใช้ระยะเวลากี่วันสูงถึงสูงใช้ระยะเวลากี่วันต่ำถึงสูงหรือสูงถึงต่ำใช้ระยะเวลากี่วันนะใครไม่ดูคลิปเหล่านี้นะครับย้อนดู ในคลิปที่ผมทำนะให้วิทยาทานความรู้ไว้นะจะได้เข้าใจว่าเข้าซื้อเนี่ยระยะสั้นเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงเวลาโอกาสต้องตัดสินใจเอาเองนะผมไม่แนะนำเพราะผมไม่ใช่คนที่ซื้อขายในระยะสั้นนะครับ อีกประการหนึ่งเราต้องไปเทียบดูว่านะถ้าเราลงทุนนะเข้าซื้อในระยะสั้นขายระยะสั้นเนี่ย10 บาท ตอนนี้ราคาทองคำมันบาทละประมาณ 28,000 ถ้าลงทุน 280,000 บาท แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยผมเคยไปดูนะช่วงที่กำไรดีที่สุดเนี่ยบาทละ900แปลว่าถ้าเกิดท่านซื้อขาย10บาทท่านได้กำไรประมาณ 9,000 โดยการลงทุนประมาณ 280,000 บาทคุ้มไหมนะคุ้มไหมคุ้มหรือเปล่านะ ต้องลองถามตัวเองดูว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน คือสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับการลงทุนเพื่อได้กำไรประมาณ 9,000 บาทนะลงทุน 280,000 เนี่ยผมมองว่า มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนแล้วบางท่าน นะถ้าทำงานอยู่อะไรพวกนี้นะมีรายได้ในแต่ละเดือนมันโอเคนะมีสัดส่วนที่ถือไว้แล้วท่านก็ไม่ได้ไปสนใจนะในระยะสั้นแต่สำหรับบางท่านเนี่ยมีเวลาเยอะ แล้วเป็นรายได้พิเศษนะแล้วท่านคิดว่าคุ้มที่ท่านจะได้กำไร 9,000 บาทนะในประมาณระยะเวลาเดือนหนึ่งนะในการลงทุน 280,000 บาทเนี่ยท่านคิดว่าคุ้มนะท่านตัดสินใจเป็น weekly trader monthly trader เนี่ยก็ไปนั่งเฝ้าไปตามก็โอเคนะอันนี้แล้วแต่แต่ละท่านนะผมก็ไม่ตัดสินใจให้อีกนะจึงเล่าสู่กันฟังนะว่าท่านต้องพิจารณาว่าท่านเป็นนักลงทุนประเภทไหนนักลงทุนระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับการตัดสินใจท่านต้องตัดสินใจเองนะผมให้มุมมองกว้างๆความรู้นะในเรื่องของคาบเวลาการขึ้นลงของทองคำนะให้ดูนะครับ นะว่าช่วงไหนมันจะปรับเทรนด์กันยังไงนะขึ้นกับนโยบายใหญ่ๆอย่างไรนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอย่างเปิดกว้างมีสิทธิเสรีภาพนะครับ การพูดคุยนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะพันธกิจนะครับเป้าหมายขององค์กรบริษัทสถาบันใดๆนะเป็นการพูดคุยเสรี ท่านที่สนใจก็สามารถสมัครเข้าได้นะโดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com ผมก็จะนำ อีเมลท่านสมัครเข้าอีเมลกลุ่มนะครับจะจัดส่ง Meeting ID กับ Meeting Password ไปท่านนะครับก่อนการประชุมรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงก่อนการประชุม15นาทีนะท่านก็สามารถเข้าร่วมฟังได้นะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะแต่ถ้าท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนพันธกิจเป้าหมายของผม ที่จะให้วิทยาทานความรู้นะครับนะเพื่อให้ผู้คนอยู่รอดปลอดภัยกับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้ก็สามารถทำได้นะครับตามบัญชีนี้ตามอัธยาศัย หรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วศูนย์ช่อง ArjarnSek นะก็ถือว่าช่วยกันแล้วนะครับก็ขอให้ฟังพี่มาก่อนแล้วค่อยเชื่อตัดสินใจตัวเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ